สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีพฤษภ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สำหรับผู้ที่มีวันเกิด ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภ มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีพฤษภ ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ สามารถรับฟังได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะครับ ชาวราศีพฤษภเป็นคนธาตุดินครับ และมีดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของท่าน คนธาตุดินครับค่อนข้างมีความอดทนสูง มีดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำตัว เป็นคนที่จิตใจดีครับ และบางครั้งอาจจะอ่อนไหวเกินไป ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดาวพระศุกร์ของท่านจะโคจรไปร่วมกับดาวเสาร์นะครับ ตกอยู่ในภพสุภะ เกิดพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอยู่ในมุมนี้ ทำให้คนราศีพฤษภจะได้รับบททดสอบ แต่อาจารย์บอกได้เลยว่ามันเป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆนะครับ ปัญหาอาจจะมีมา แต่โดยพื้นดวง มันยังมีเรื่องดีๆให้กับชาวราศีพฤษภอยู่ ในเดือนนี้มีการโคจรของดาวจรค่อนข้างน้อยครับ มีเพียงสามดวงเท่านั้นที่มีการเคลื่อนไหว และมีดวงสำคัญสำคัญครับ ที่เกี่ยวข้องกับคนราศีพฤษภนั่นก็คือดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน รวมไปถึงดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักของคนราศีพฤษภ จะเข้าทับลัคนาของท่านในช่วงปลายเดือน แต่ปัญหาหลักสำคัญสำคัญของคนราศีพฤษภ ที่มีอยู่แล้ว มาจากสาเหตุที่ดาวพระราหูยังทับลัคนาของท่านอยู่นะครับ ดังนั้นครับในเดือนกุมภาพันธ์ อาจารย์จึงจะเป็นกำลังใจให้คนราศีพฤษภอย่างยิ่ง ดูเหมือนว่าเดือนนี้ตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ คนราศีพฤษภจะต้องแก้ไขปัญหาและอุปสรรคครับ และบางท่านปัญหามันมาตั้งแต่ปลายเดือนมกราแล้ว อาจจะมองเห็นปัญหาตั้งแต่เนิ่นๆ ดังนั้นเตรียมวางแผนรับมือกับสิ่งเหล่านี้ได้เลย ในเดือนกุมภาพันธ์มีดาวดวงใดย้ายกันบ้างครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ดาวอาทิตย์ จะโคจรเข้าสู่ราศีกุม ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีพฤษภ นี่คือภพกัมมะ ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคนราศีพฤษภ จะโคจรเข้าสู่ภพกัมมะ ดาวพระศุกร์ได้ย้ายออกจากการร่วมจรกับดาวพระเสาร์ ทำให้คนราศีพฤษภหายใจหายคอโล่งขึ้นครับ เรียกได้ว่าสถานการณ์ในช่วงต้นเดือนจะได้รับการแก้ไข และดวงสุดท้ายที่มีการย้ายในเดือนนี้ครับ นั่นคือดาวอังคาร ดาวอังคารจะย้ายเข้าทับลัคนาชาวราศีพฤษภ จรไปร่วมกับดาวพระราหูครับ ได้ตำแหน่งเป็นคู่ธาตุลม และดาวอังคารเองมีตำแหน่งเป็นราชาโชค ดาวอังคารเป็นดาวความรักมาจากภพปัตตนิครับ และมาจากภพวินาศ ในเดือนนี้ครับ ในช่วงปลายเดือนเมื่อดาวอังคารมาอยู่มุมนี้ จะส่งผลดีเกี่ยวกับด้านความรักและโชคกับเพศตรงข้าม เดือนนี้มีการโคจรของดาวจรค่อนข้างน้อยครับ แต่ดาวหลักสำคัญสำคัญยังอยู่ในตำแหน่งเดิม ดาวพฤหัสบดีดาวพระเสาร์ยังทับอยู่ในภพสุภะของชาวราศีพฤษภ ดาวพระราหูยังทับลัคนาท่านอยู่ครับ และดาวมฤตยู ยังสถิตอยู่ในภพวินาศของชาวราศีพฤษภ ทั้งหมดนี้คือดาวจรในเดือนกุมภาพันธ์ที่ส่งผลต่อคำทำนายดวงของชาวราศีพฤษภ อาจารย์ก็จะขอเริ่มทำนายดวงให้กับคนราศีพฤษภ โดยที่จะเริ่มจากด้านการงานครับ ด้านการงานของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ ในช่วงต้นเดือนครับ เรียกได้ว่าปัญหาและอุปสรรคจะเข้ามาหาคนราศีพฤษภค่อนข้างมาก การงานไม่ค่อยดีครับ ไม่ค่อยโดดเด่น ด้านธุรกิจเรียกว่าเงียบเลยทีเดียว สาเหตุมาจากดาวประจำตัวของท่าน นั่นคือดาวพระศุกร์ครับ โคจรไปตกอยู่ในภพสุภะ แต่กลับกลายไปเจอกับดาวพระเสาร์ที่เป็นคู่ศัตรูหลัก เรียกได้ว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกตกอยู่ในภพสุภะ ทำให้งานของท่านไม่โดดเด่นครับ และมักจะมีปัญหาตลอดทั้งเดือน แต่ดวงของคนราศีพฤษภตามพื้นดวงนะครับ ดูจากดาวจร ดวงของคนราศีพฤษภเกี่ยวกับด้านการงานจะมองเห็นความสำเร็จครับ แต่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มันจะค่อนข้างเหนื่อยยากและอุปสรรคค่อนข้างมาก ดังนั้นเดือนนี้ต้องพยายามเป็นพิเศษครับ เพราะท่านจะเห็นผลลัพธ์ที่รอท่านอยู่ ท่านจะได้ดั่งใจหมาย ในช่วงปลายเดือนนี้จะมีข่าวดีเกี่ยวกับด้านการงาน ดังนั้นครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จจะอยู่ที่นั่น เดือนนี้ผลลัพธ์ค่อนข้างดีนะ แต่มีอุปสรรคเข้ามาท้าทายคนราศีพฤษภเกี่ยวกับงานค่อนข้างมาก ด้านการเงินของคนราศีพฤษภในเดือนนี้ครับ ดาวการเงินของท่านนั่นก็คือดาวพุธ มีตำแหน่งค่อนข้างดีครับ มีตำแหน่งเป็นคู่สมพล ตกอยู่ในภพสุภะ หมายถึงการเงินที่ใช้จ่ายจับสอยยังคล่องมือและสะดวกสบายอยู่ แต่ดาวประจำตัวของท่านครับ จรไปร่วมกับดาวเสาร์ ในช่วงที่ดาวเป็นลักษณะนี้ครับ อาจจะทำให้ท่านเกิดความอึดอัดเกี่ยวกับด้านการเงิน แต่อาจารย์ก็มองว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดีครับ เพราะในพื้นดวงของท่านยังมีคนคอยช่วยเหลืออยู่ และการเงินของท่านยังสามารถผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้อย่างสบาย มาถึงด้านความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ครับ คนโสดเดือนนี้ในช่วงปลายเดือนไปแล้ว มีโอกาสได้เจอคู่ได้เจอคนที่ถูกใจ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วครับ ความรักของท่านก็ยังรักกันดี แต่มักจะทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อย จนทำให้ปวดหัวและมีความเครียด ในเดือนนี้ครับในช่วงปลายเดือน ท่านจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ท่านได้เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน และนี่ล่ะครับ ท่านจะมองเห็นความสำคัญของความรัก และคนรักที่อยู่เคียงข้างของท่าน ดาวอังคารมาทับลัคนาของชาวราศีพฤษภในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ มีตำแหน่งเป็นราชาโชคครับ และได้ตำแหน่งเป็นคู่ธาตุลมกับการจรเจอดาวพระราหูด้วย ทำให้คนราศีพฤษภในช่วงปลายเดือนจะเกิดความโชคดีเกี่ยวกับด้านความรัก ท่านใดที่ไม่ค่อยเข้าใจหรือทะเลาะเบาะแว้งกันมา ในช่วงนี้ล่ะครับ เป็นช่วงที่ท่านมีโอกาสจะคืนดีเข้าไปหากันได้อีกครั้ง สุขภาพในเดือนนี้ของคนราศีพฤษภครับ ไม่ค่อยจะสู้ดีนะ มองถึงจะไม่ค่อยแข็งแรง มีโอกาสป่วยบ่อย ควรดูแลตัวเองให้ดีด้วย โดยเฉพาะในช่วงนี้ สถานการณ์โควิด สิบเก้า อาจารย์มองว่าก็ยังคงระบาดอยู่ และอาจจะสร้างปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพให้คนราศีพฤษภได้ ดังนั้นต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะครับ ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระศุกร์ โคจรมาตกอยู่ในภพสุภะ แต่กลับไปเจอดาวพระเสาร์ครับ ซึ่งเป็นคู่ศัตรู ดาวเสาร์มีตำแหน่งเป็นเกษตร ซึ่งมีตำแหน่งที่ค่อนข้างใหญ่กว่าครับ ดังนั้นในช่วงนี้อาจารย์มองว่าอาจจะเกิดอาการเจ็บป่วย รวมไปถึงอุบัติเหตุได้ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการกินนะครับ ต้องดูแลเป็นพิเศษด้วย อย่าตามใจปาก เพราะมีโอกาสที่น้ำหนักจะขึ้น ในช่วงนี้ควรจะออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอ คนราศีพฤษภจะมีโชคเข้ามาในช่วงปลายเดือนนะครับ ดาวอังคารจะเข้าทับลัคนาของท่าน ดังนั้นโชคจะมาในช่วงปลายเดือน และยาวไปถึงเดือนมีนาคมเต็มเดือนเลยทีเดียว คนราศีพฤษภจะมีคนนำโชคมาให้ ดังนั้นใครที่เอาลอตเตอรี่มาขายนะครับ ถ้าท่านชอบก็อย่าปฏิเสธโชคนั้นไป หมายเลขมงคล หมายเลขในดวง ของคนราศีพฤษภในเดือนนี้ ได้แก่หมายเลข แปดสิบสาม และหมายเลข หกสิบเอ็ด ครับ ดวงของคนราศีพฤษภในเดือนนี้อาจารย์มองว่าจะค่อนข้างเหนื่อยกายนะ แต่ทางด้านจิตใจมองว่าจะดีขึ้น ดาวหลายๆดวงครับเริ่มที่จะทำงาน แต่เดือนนี้บังเอิญที่ดาวประจำตัวของท่านจรไปเจอดาวเสาร์ แต่มีระยะเวลาเพียงสั้นๆครับ อาจจะมีปัญหาและอุปสรรคบ้าง แต่เรื่องสำคัญคือเรื่องสุขภาพควรจะดูแลให้ดี ดังนั้นครับ เมื่อผ่านวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ไปแล้ว ชะตาของคนราศีพฤษภจะกลับมาแข็งและดีอีกครั้ง สุดท้ายนี้อาจารย์ขออวยพรให้แฟนคลับชาวราศีพฤษภของช่องสุริยะโหราทุกท่าน ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีครับ